มาค่ะ มา มื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้ค่ะ ก่อนสิมาหาหน่อไม้มาเบิ่งอันนี้ซะก่อนค่ะ มีหยังดีๆ ให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ
มันคืออะไร
มันคืออะไร อันนี้ไฟไหม้ป่าบ่ไหม้หมกป่าเพิ่นว่า ก็คือหยัง คือโพนปวกค่ะ ให้อยู่ซื่อๆ คือลมพัดโพนนี่เด้อค่ะ อยู่ซื่อๆ ค่ะ อันนี้นี่หน่อไม้นี่ค่ะ นี่หน่อไม้นี่ เสื้อแขนยาวถือมาเอาไว้ในรถ ผลว่ามันสิบ่หกปานนี้ ป่าหน่อไม้ก็ได้ เข้ามา เข้ามา หน่อไม้ยามนี้มันก็อยากอึดแน่ได้ค่ะ อยากอึดแน่อยู่หน่อไม้ก็ได้ แต่ก็พอได้กินอยู่ เสียยายจีเจ้าฮักน่ะ โอ้ย ฮักโปะโปะ มา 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 ทั้งผีทั้งผี บ่อึดค่ะ หน่อไม้บางเนี่ยเป็นดงเป็นป่าอยู่ค่ะ
มันไปผู้แฟนเนาะ มีได้คนหาเนาะ
บ่มีคนหัก เบิ่งมาให้หักไปจักอันเลย เพิ่นเบิ่งแน่ ถอดเสียงนางกวักหัวอยู่หมู่หักน่ะ เจ้าของถือกระสอบมาเท่าไหร่เห็นจักหน่ออยู่เดี๋ยวนี้ จักหน่ออยู่ ปลาหน่อไม้อีหลีอะล้อนี่เนาะ อันนี้เนาะ เฮ็ดหัวมัน
ถูกว่าล่ะ ไม่ใช่เล่าออกได้
หน่อไม้ ห้ามวิ่งนะ หน่อไม้ไหล
เอาอยู่บ่ บองมัน บองมันเอาอยู่บ่
เอา เอาหมดเลย
มันก็บ่อยากเห็นแล้ว ใส่หน่อไม้นะ ผู้ใดมาก็ว่าหาบหน่อไม้เมือ หน่อไม้เมือ บัดที่เฮามาน่ะคือเห็นแต่กอมันบัดนี้ ฮะ บัดที่เขา Jinny มา มาสิมาหาให้อันพี่น้องเอฟซีเบิ่ง บัดคือเห็นแต่กอมันบัดนี้ ฮะ คือบ่เห็นเฮ้ย มีแต่กอมันบัดนี้ อุ้ย
หน่อไม้ก็บ่มีตัววะ
มีแต่กอมัน โอ้ย
มีแต่กอ
หน่อไม้ แม่นแต่ว่าอันนี้ มาเบิ่งซอยกันดูนี่ อุ้ย
มันตาย
อันมันบ่แม่นเด้อเลยน้องนี่
ดีใจเบิดว่าได้หน่อไม้ บ่แม่น
อุ้ย ไว้เมือก็ว่าหาบหน่อไม้มา หาบหน่อไม้มา โอ้ย บ่เห็นแหละ บ่
เอา โอ้ย กอหน่อไม้
เมือดอกเฮา มันบ่แม่นดอกแนวนี้ ตัวกันมาโผดแล้วค่ะ ฮอดกะบ่มีหน่อไม้ มีแต่กอมันซื่อๆ ได้นี่ อุ้ย บ่ได้พ่อน้องพ่อแนงบัดนี้ น้องเยงอยู่พี้ มันสิลงกัน มันสิลงกัน
ว่าพี่มันสิลงน่ะ สิลงไปเพียงทางตีนภูนั่น ขึ้นมาทางภูพี่มันจังสิบ่ลง
บ่ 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 มันตัวมาโผล่เนี่ย ได้มาหาบหน่อไม้เมือ หาบหน่อไม้เมือ อุ้ย เมื่อยเดี๋ยวมันสินั่งอยู่นี่ดอก
ครับ ยาย เจ้าเฮ็ดเพียงอันนี้น่าน่ะ
เอากระปอกหน่อไม้แกงแลงให้เอฟซี
พี่มาปอกงามกระดอกกระเดี้ย แท้แม่มาปอกงามคือเจ้าของแท้บัดนี้นั่น
ไม้กระปอกกระสวยหั่นนี่
กระปอกโปะปอกโปะเอาโลดแล้ว
ได้ อันนี้เฮาก็ต้องปอกต้องแหนงออก อันขอมันก็เฮ็ดส่วนขอ เอามือหยิกเบิ่งซะก่อน เอามือหยิกได้ก็ปาดเอาได้ อันว่าบ่แม่นว่าสิแกงเบิดกอเบิดลำได้ อันนี้เอาไปต้ม อันนี้ไปแกง นี่ แกงก็แกงใส่หอยฮี่ เห็นอยู่บ่หอยฮี่น่ะ ได้
หันเด้ เก็บได้หน่วยหนึ่งหันเด้ อันนี้ล่ะบ่หอยฮี่นะ
แม่มันอยู่ในหม่องใดหันเด้ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งใน ถ่ายให้แวดล้อมให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย มันอยู่ในไสหอยฮี่น่ะ
มันจะอยู่ในหม่องน้ำตก น้ำที่ว่าอยู่ในภู
เออ มันอยู่ในภู
แม่มันอยู่ภู หอยอันนี้นั่น คันแม่นว่าภูใดที่ว่ามีน้ำ มีน้ำตกหลายๆนั่น เพิ่นก็อยู่หั้น แต่ว่า
น้ำตกก็อยู่ทางเทิงกันได้เนาะ เออ จักหน่อยปอกหน่อไม้แล้วนะ เฮาก็ขึ้นไปน้ำตกนี่
เออ
เฮาก็ขึ้นไปเล่นน้ำตกนี่แหละจักหน่อยนี่
พาขึ้นไปเบิ่งในเด้อ คักแท้บ่จ๊ะ ขนาดน้ำใสใส
คักคักคัก อันนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สมทบอันนี้มาอีกแล้ว พุ่นน่ะ พุ่นมาอีกแล้วพุ่น
มาแต่ทางใดน้ออันนั้น
มาแต่ทางใดน้อพี่น้อง ได้หลายบ่
มาแบบบ่ได้นัดหมายได้นี่น่ะ เบิ่งแน่ จะว่ายังมาพ้อกันเป็นไทยตัวเองแต่บ่จัก
ต่างคนต่างมาหาอยู่หากินเนาะ
คักอหลีจะว่า
งามแต่ของเจ้าคืองามกว่าของข่อยหน่อไม้นะเฮ้อ
โอ้ย หน่อไม้เบิ่งแน่ อุ้ย คักคักตัวว่า
กระดอกกระเดียไว้ผู้เขากินจังว่าหาผู้เขามาที่หลังเฮ็ดได้สิได้กิน
เบิด เบิดภูหนึ่งหน่อไม้ ต้มลงไป แกงลงไป บาดนี้ คักอหลี
แกงลงไป
มีแต่หน่ออวบๆ คักคักจะว่า บ่มีคนหน่อไม้ไร่ก็ได้ มันอุดมสมบูรณ์ มันพ้อน้ำ อย่าพันแนวนั้น
พันปลายมันออกซื่อๆนี่แหละน้องเอ้ย ถ้าแกะเอาบอกเอาเพียงมันได้นี่นั่น นี่ดิ นี่แกะเอาอันเขียวๆเนี่ย เฮาหยิบเบิ่งสักก่อน ถ้าหยิบ
อ่อนโพด
เออ บ่อ่อน มันแก่แล้วมันก็กินบ่ได้ มันแข็ง มันหยำบ่ได้
พอบ่แกะ บ่แกะ เอาไว้ต้ม ไว้ต้ม บ่แกะอันนั้นนะ เออ ไว้ต้ม เออ เอาไว้ต้มอันนั้นนะ เออ สับเลย เออ เอาต้มเลยอันนั้นนะ แกงน่ะพอแล้ว ข่อยว่าน่ะ มันหลายแล้วแกง มันบ่ได้หม้อ
กินน้ำ
มันบ่ได้หม้อบักใหญ่ เพิ่นบอกแกงนั่น
ขาดแต่ผู้กินน้ำ บางแน่ เออ พุ่นน่ะ ลงทุนเฮ็ดบางแน่ มื้อน่ะมือมีแต่ขนบางแน่ ขนคันคายน่ะบางแน่ เซา Jinny เนี่ยลงทุนได้ เห็นแต่ว่าอยู่ในป่าในดง คนป่าคนเขาได้ค่ะ เออ มันขาวเพราะว่ามันขาวมาแต่เกิดซื่อ
พอเด้อนั่นน่ะ
อันนี้น่ะพอแล้วบ่ เออ บอกมันน่ะ
อันนั้นก็พอ อันเอาใส่หั่น
กระสอบเมื่อยมันแล้วแล้วสิพ่อเฮ็ดหยัง
สิต้มอันนั้นน่ะ อย่าแกะออกเบิด เขาต้มเบิดลำเบิดกออันนั้นนั่น จังแซ่บจังนวล
โอ้ย
ถ้าแกะเบิดมันแข็ง
แม่นซะบ่
เออ
อ้าว เอฟซีทางใดเนาะ สิมากินต้มหน่อไม้นำสาว Jinny ฮะ นี่ โอ้ย ขาดแต่ผู้กินนำ เป็นจั่งใดยาย น้ำตกเย็นบ่ สมนาใสเปิ้นเมินอยู่ จักหน่อยขึ้นไปเล่นน้ำตก แก้ผ้าเล่นน้ำตกโลด เฮาอยู่ในกลางป่ากลางดงพอแห้ง ไปไสยายแอ่ บ่แม่นหลงป่าล่ะบ่เฮ้ย
เต็มสอบก่อน
โอ้ย น้ำตก
เสียงน้ำตกเนาะ
ค่ะ
น้ำตกอยู่เทิงๆ
หลายแต่งามัน
ครับ
โอ้ย หอดก็มาเล่นน้ำตกได้บัดนี้ น้ำตกก็งามที่เถียงนี่ มีแต่สิถอดก็สิถอดได้มาหอดที่นี่บัดนี้ เตรียมเสื้อซะก่อน เตรียมชุดซะก่อนได้เฮ้ย เล่นบ่ต้นบ่โตมันบ่ได้ได ถ้ามันปีน เย็นมากๆ เลย เย็นชื่นใจ จะมาเย็นแท้ยาย อุ้ย จากที่คันพายหาหน่อไม้มา สดชื่นเลย เย็นเย็น จะเอามาทิ้งเพียงว่าต้องสีไทยนะยาย
เปียกหมดแล้วเฮ้ย
โอ้ย อยากเป็นเอียนเด้ อยากเป็นเอียน อยากเป็นเอียนเลย ก็ไม่อยากเป็นเอียนใช้ได้ พี่ฉันไม่อยากเป็นเอียนแท้
เป็นไปใหญ่ เป็นเอียน
อยากถืกแกง อยากเป็นเอียน งามเนาะ น้ำตกนี่เนาะ
คักอีหลี ลอยดูยายนะ ลอยคือเอียนดู ก็อยากเป็นเอียนก็ได้ เออ แม่นขี้กันเดือน
มันแม่นขี้กันเดือนเว้ยแบบนี้
โอ้ย แมบไปแมบมา